มาเช็คกันว่าคุณคือผู้นำตัวจริงหรือเปล่าโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ หนึ่ง ผู้นำคือผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณ มีกลยุทธ์ มีการวางแผนในเกมที่คุณกำลังเล่น และกำลังดำเนินการอยู่ สอง ผู้นำเป็นผู้ที่มีผลลัพธ์ มีประสบการณ์ มองเกมข้างหน้าได้อย่างชัดเจน และทะลุปรุโปร่ง สาม ผู้นำสามารถสร้างเกราะกำบัง เมื่อมีภัยเข้ามาหาตัวคุณเอง หรือมีภัยเข้ามาหาทีมงานของคุณ คุณจะสามารถปกป้องสิ่งต่างๆ ที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณและทีมงานคุณได้อย่างทุกเมื่อ สี่ ผู้นำจะต้องมีความสามารถในการปลุกระดม มีการให้ไฟทีมงานของตัวเอง ให้ดำเนินการ ให้ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง จนกระทั่งงานประสบความสำเร็จ ห้า ผู้นำจะต้องมีจิตใจที่กว้าง สามารถสร้างทีมงานขึ้นมาให้มีความรู้ มีความสามารถ สามารถยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ และสามารถที่จะเป็นผู้นำในรุ่นต่อไปได้ เขาเองจะเป็นผู้บอกเคล็ดลับ เปิดเผยกลยุทธ์ทุกอย่างให้กับทีมงาน จนกระทั่งทีมงานสามารถดำเนินการทำแทนตัวผู้นำได้ เขาจะยอมรับและยินดีส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ตามตัวเองในวันนี้สามารถเก่งกว่าดีกว่าและเหนือกว่าตัวเองในอนาคต เขาจะไม่เหนี่ยวรั้งกลุ่มคนพวกนี้ให้อยู่ใต้เขา นี่แหละครับ ลักษณะของผู้นำที่ควรจะมีในตัวของคุณ ถ้าเกิดคุณมีครบแล้วทั้งห้าข้อนี้ คุณคือผู้ที่ยอดเยี่ยมสามารถเป็นผู้นำได้ที่ดี แต่ผู้นำที่ดีจะต้องประกอบด้วยคุณธรรม เพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีๆไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างแม่นยำ และได้อย่างมีพลังต่อไป นี่นะครับ คุณพร้อมที่จะเป็นผู้นำหรือยัง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ